โซเชียลไม่อยู่เฉย ลิซ่า แบล็คพิงค์โดนแฉหลักฐานมีแฟนคนแรกค่ะ ข่าวลือเรื่องความรักระหว่างลิซ่า แบล็คพิงค์และทายาทมหาเศรษฐีเฟเดริก ยังคงจุดประกายบนอินเทอร์เน็ตในขณะที่ลิซ่าและเฟเดริกยังคงนิ่งเงียบเกี่ยวกับสถานะความสัมพันธ์ของพวกเขา แต่หลักฐานบ่งชี้ความรักนั้นผลิบาน ข่าวลือการออกเดทเกิดขึ้นครั้งแรกเมื่อมีรูปถ่ายของทั้งสองนั้นรับประทานอาหารร่วมกันในร้านในปารีส ภาพถ่ายที่ทำให้เกิดกระแสฮือฮาอย่างรวดเร็วในเดือนสิงหาคม ซึ่งลิซ่าและเฟเดริกนั้นถูกพบว่าอยู่ด้วยกันในห้องรอที่สนามบินนานาชาติลอสแองเจลิส ซึ่งมันเป็นช่วงของ World Tour ของ แบล็คพิงค์ ที่อเมริกา ในขณะที่สมาชิกคนอื่นๆ มุ่งหน้าไปยังลาสเวกัสเพื่อดูการแสดงครั้งต่อไป ลิซ่าก็ขึ้นเครื่องบินส่วนตัวของครอบครัวอาร์โนอีกทั้งเที่ยวบินหนึ่ง ในเดือนกันยายนยังมีเบาะแสเพิ่มเติมว่าเมื่อลิซ่าและเฟเดริกกำลังเพลิดเพลินกับการนั่งเรือยอชต์ในแม่น้ำเจ้าพระยาในกรุงเทพ แม้ว่าพวกเขาจะไม่เปิดเผยตัวตนต่อสาธารณะแต่ก็ไม่มีใครสังเกตเลยที่ลิซ่าและเฟเดริกให้รู้จักกับพ่อแม่ของเธอ สิ่งนี้บ่งบอกถึงระดับความจริงจังในความสัมพันธ์ของพวกเขา ความรักของทั้งคู่นั้นดูแข็งแกร่งขึ้นในเดือนตุลาคม เมื่อมีสภาพช่องลิซ่าฉลองวันเกิดพ่อเลี้ยงของเธอในประเทศไทย เธอถือกลองแท็ก ที่ซึ่งทำเอาหลายคนคาดเดาว่าเป็นของขวัญจากเฟเดริก ตลอดการเดินทางในครั้งนี้ เฟเดริก อาร์โนคอยให้รับการสนับสนุนในระหว่างการแสดงของลิซ่า ซึ่งมักพบเห็นในหมู่ผู้ชมตั้งแต่คอนเสิร์ตของ แบล็คพิงค์ ไปจนถึงการแสดงของ Crazy Horse ของลิซ่า อีกทั้งยังเห็นผู้ทั้งคู่นั้นกำลังเพลิดเพลินกับการออกเดทในตอนดึกที่บาร์อีกด้วยค่ะ อย่างไรก็ตามเรื่องราวทั้งหมดเป็นเพียงการคาดเดา เชื่อมโยงเองเท่านั้นยังไม่มีความจริงใดๆจากปากของทั้งคู่อย่างเป็นทางการค่ะ